เสียงค้อนดังสนั่น นิชาก้าวเข้าสู่ห้องประมูล เธอสวมชุดสูทสีเข้ม เดินผ่านเหล่านักธุรกิจที่มองด้วยความสงสัย ซุบซิบดังขึ้นเมื่อชาคริตเห็นนิชา เขายิ้มเยาะกับผู้ติดตามข้างๆ ดูนั่นสิ ใครกัน นึกว่าสาวใช้คนโปรดของฉันกลับมาขอทานซะอีก ฮ่าฮ่าฮ่าคงไม่มีปัญญามาประมูลหรอกครับ ท่านชาคริต นิชายืนนิ่ง สายตาจับจ้องไปที่เวที โดยไม่สนใจเสียงรอบข้าง การประมูลที่ดินผืนสำคัญนี้จะเริ่มต้นขึ้นที่ 50 ล้านบาทครับ ชาคริตยกป้าย 100 ล้าน เขาจ้องมองนิชาอย่างท้าทาย นิชายกป้ายขึ้นอย่างใจเย็น ท่าทางสงบนิ่งแต่แฝงด้วยพลัง นี่เธอเป็นใครกัน กล้าประมูลแข่งกับตระกูลชาคริตเลยเหรอ ชาคริตหน้าซีด 250 ล้าน เสียงเขาเริ่มสั่น 500 ล้าน เสียงเธอหนักแน่นและชัดเจน ชาคริตล้มลงนั่ง 500 ล้าน เขาแทบไม่เชื่อหูตัวเอง 500 ล้านบาท ไม่มีใครให้มากกว่านี้แล้วใช่ไหมครับ ตกลงครับ เสียงค้อนดังลง นิชาหันมามองชาคริตด้วยแววตาเย็นชา ชาคริตโกรธจัด เขาเดินตรงเข้ามาหาเธอ เธอเป็นใคร สาวใช้ไร้ค่าอย่างเธอมีสิทธิ์อะไรมาอยู่ที่นี่ มาแย่งของของฉัน นิชาเงยหน้าขึ้นมองชาคริตด้วยสายตาที่ทำให้เขาสะท้าน นิชา ฉันคือเจ้าของ 50% ของที่ดินที่คุณเพิ่งประมูลไป อะไรนะ ไม่จริง เขาถอยหลังไปหนึ่งก้าว นิชา และฉันกำลังจะซื้อบริษัทของคุณคืนใน 24 ชั่วโมง ชาคริตช็อก หน้าถอดสี ผู้คนรอบข้างเริ่มซุบซิบ และมองชาคริตด้วยสายตาดูแคลน สาวใช้คนนั้นกลายเป็น CEO ผู้ทรงอิทธิพลได้อย่างไรกัน นิชาในชุดสาวใช้ถูกกล่าวหาว่าขโมยของ ชาคริตยืนยิ้มเยาะ นิชาถูกสาปแช่งและขับไล่อย่างไร้ความปราณีจากตระกูลของชาคริต นิชาเดินจากไป ทิ้งให้ชาคริตยืนตัวแข็งด้วยความอับอาย ชาคริตกลับมาที่ออฟฟิศ เขาโยนของทิ้งด้วยความโมโห หาข้อมูลของยายผู้หญิงคนนั้นมาให้ฉันเดี๋ยวนี้ ฉันไม่เชื่อว่านางจะทำได้ ครับท่าน แต่ข้อมูลของเธอหายไปหมดเลยครับ เหมือนไม่เคยมีตัวตนครับ ไร้สาระ ต้องมีอะไรซ่อนอยู่แน่ ปล่อยข่าวลือออกไปว่านางเป็นพวกต้มตุ๋น นิชานั่งอยู่ในห้องทำงาน เธออ่านข่าวลือที่ชาคริตปล่อยออกมาอย่างใจเย็น โง่เขลาไม่เปลี่ยนเลยนะชาคริต เธอพิมพ์อะไรบางอย่างลงบนแท็บเล็ต หน้าจอข่าวปรากฏบทความใหม่ ที่เปิดเผยข้อมูลภายในบริษัทของชาคริตที่ผิดพลาด ข่าวลือเรื่องการต้มตุ๋นของ CEO คนใหม่เป็นเรื่องไม่จริงครับ กลับการมีการเปิดเผยความผิดพลาดของบริษัทชาคริต ชาคริตมองข่าวด้วยความตกใจ เป็นไปไม่ได้ ใครเอาข้อมูลนี้ไปให้พวกนักข่าว ท่านชาคริตครับ หุ้นบริษัทกำลังดิ่งลงอย่างหนักครับ นิชาปรากฏตัวในงานกาล่าการกุศลที่หรูหรา เธอสวมชุดราตรีสง่างาม ชากริตเดินขึ้นเวที เขาถือไมโครโฟน และจ้องมองไปที่นิชา ผมขอเตือนทุกท่านให้ระวังนักลงทุนหน้าใหม่บางคนที่ฉาบฉวยและไร้ประสบการณ์ เขาพยายามพูดดูหมิ่นนิชาต่อหน้าสาธารณชน ผู้คนเริ่มหันไปมองนิชา นิชาเดินขึ้นเวทีอย่างสง่างาม เธอคว้าไมโครโฟนจากมือชาคริต ดิฉันขออนุญาตเสริมข้อมูลบางอย่างค่ะ เธอฉายภาพสไลด์ขึ้นจอใหญ่ ภาพสไลด์เปิดเผยโครงการที่ล้มเหลว และตัวเลขขาดทุนมหาศาลของบริษัทชาคริต ชาคริตหน้าแตก หมอไม่รับ เขาพยายามจะปิดภาพ นิชา ข้อมูลเหล่านี้เป็นความจริงที่ซ่อนอยู่ภายใต้พรมแห่งความสำเร็จปลอมๆค่ะ เป็นไปได้ยังไง โครงการนั้นขาดทุนมหาศาลขนาดนี้เลยเหรอ ชาคริตไม่มีคำแก้ตัว เขาถูกล้อมด้วยเสียงซุบซิบและสายตาดูถูก คีริน CEO หนุ่มคู่แข่ง ยืนมองนิชาด้วยรอยยิ้มที่มุมปาก คีรินเดินเข้ามาหานิชา หลังจากลงจากเวที คุณนิชาน่าประทับใจมากครับ ขอบคุณค่ะคุณคีริน เธอรับคำชมอย่างสุภาพ หากมีอะไรให้ผมช่วยโปรดบอกนะครับ ผมยินดีเสมอ เขายื่นนามบัตรให้ นิชารับนามบัตร ดิฉันจะพิจารณาค่ะ เธอระมัดระวังแต่ก็ยอมรับความช่วยเหลือ คุณหนูคะ อย่าทำอะไรเกินตัวเลยค่ะ นิชาเกินตัวหรือคะ ดิฉันแค่กำลังทวงคืนสิ่งที่ควรเป็นของดิฉันค่ะ คุณพูดอะไร คุณไม่มีสิทธิ์อะไรในตระกูลเรา นิชายิ้มเย็น ความลับในอดีตของตระกูลนี้ บางทีก็มีราคาที่ต้องจ่าย เธอรู้เรื่องอะไร พวกเขาเริ่มไม่สบายใจ ชาคริตแอบย่องเข้าไปในห้องทำงานของนิชาในเวลากลางคืน เขาค้นหาเอกสารสำคัญ ต้องมีจุดอ่อนของยายนี่ซ่อนอยู่แน่ ๆ เขาเจอแฟ้มเอกสารบนโต๊ะ เขาหยิบเอกสารออกมาอย่างรีบร้อน ในขณะที่นิชาและเลขาเดินเข้ามาในห้อง คุณชาคริต คุณกำลังทำอะไรในห้องทำงานของคุณนิชาคะ ฉันแค่มาเอาเอกสารที่ลืมไว้ เขายื่นแฟ้มเอกสารให้นิชา นิชารับแฟ้ม คงไม่รู้ว่าเอกสารชุดนี้เป็นของปลอมที่ดิฉันเตรียมไว้ให้คุณโดยเฉพาะ ชาคริตหน้าถอดสี อะไรนะ เลขาแจ้งความเรื่องบุกรุก และพยายามขโมยเอกสารด้วยค่ะ ชาคริตถูกตำรวจควบคุมตัวต่อหน้าพยานหลายคน เขาอับอายขายหน้าอย่างรุนแรง นิชาเดินเข้าไปในโกดังร้าง เธอถูกชาคริตและลูกน้องต้อนจนมุม หนีไม่พ้นแล้วนิชา คราวนี้เธอต้องเจอดี นิชายิ้มเย้ยเลยคะเธอชี้ไปที่เพดาน จู่ๆระบบสปริงเกอร์ก็ทำงาน น้ำพุ่งลงมาท่วมโกดังจนลูกน้องชาคริตมองไม่เห็น นิชาใช้จังหวะชุลมุน หลบหนีไปตามทางลับที่เธอเตรียมไว้ล่วงหน้า ใหญ่บ้าเอ้ย หนีไปอีกแล้ว เขาเตะถังด้วยความหัวเสีย นิชากำลังเดินอยู่ในความมืด เธอเปิดเสื้อโค้ทออก เผยให้เห็นสร้อยคอประจำตระกูลที่ส่องประกาย สร้อยคอนั้นมีสัญลักษณ์ของตระกูลเศรษฐีที่เธอถูกขับไล่ไปเมื่อ 5 ปีก่อน นิชา ใกล้แล้ว ใกล้ถึงเวลาที่ทุกคนจะได้รู้ความจริง ห้องประชุมบอร์ดบริหารเต็มด้วยผู้บริหารอาวุโสและนักลงทุน ชาคริตยืนขึ้นอย่างมั่นใจ วันนี้ผมจะเปิดโปงความจริงเกี่ยวกับนิชา ผู้หญิงคนนี้คือสาวใช้ไร้ค่า เขาฉายภาพนิชาในชุดสาวใช้ พร้อมหลักฐานปลอมที่สร้างขึ้นมา เธอพยายามจะหลอกลวงพวกเราทุกคนเพื่อยึดบริษัทไป นิชายืนขึ้นอย่างสงบนิ่ง เธอเดินไปที่หน้าจอและขัดจังหวะชาคริต หลักฐานของคุณน่าสนใจดีค่ะ แต่ของดิฉันน่าสนใจกว่า เธอฉายภาพสไลด์แรก ผล DNA ที่ยืนยันความสัมพันธ์ของเธอกับผู้ก่อตั้งตระกูล ห้องประชุมตกอยู่ในความเงียบงัน ผู้บริหารอาวุโสต่างหน้าซีดเผือด นิชาฉายภาพสไลด์ถัดไป ภาพสร้อยคอประจำตระกูลที่เธอกำลังสวมอยู่ นี่คือสร้อยคอประจำตระกูลเศรษฐีที่มอบให้ทายาทที่แท้จริงเท่านั้น ชาคริตกรีดร้องปฏิเสธ ไม่จริงสร้อยนั่นมันของปลอม นิชาฉายสไลด์สุดท้าย เอกสารการสลับตัวทายาทเมื่อ 20 ปีก่อน นิชารี เอกสารนี้ระบุว่า ดิฉันคือทายาทที่แท้จริงที่ถูกสลับตัวไปตั้งแต่เกิด เป็นไปไม่ได้ นี่มันเรื่องอะไรกัน ชากริตหน้าถอดสี เขาพยายามจะวิ่งหนี แต่ถูกเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยรวบตัวไว้ ดิฉันถูกสลับตัวไปอยู่กับครอบครัวที่ยากจน เพื่อปกป้องดิฉันจากความขัดแย้งภายในตระกูล นั่นหมายความว่า ชาคริตไม่ใช่ทายาทที่แท้จริง ความจริงเรื่องการสลับตัวเปิดเผยทำให้ชาคริตถูกเปิดโปงว่าเป็นทายาทจอมปลอม เสียงโห่ไล่และประณามชาคริตดังขึ้นทั่วห้องประชุม ชื่อเสียงของเขาพังทลาย นิชายืนหยัดอย่างสง่างาม ท่ามกลางความวุ่นวาย เผยรอยยิ้มแห่งชัยชนะอันเยือกเย็น เธอเงยหน้ามองชาคริตที่ถูกคุมตัว เกมของคุณจบลงแล้วชาคริต นิชาได้รับการยอมรับในฐานะทายาทที่แท้จริง และ CEO คนใหม่ของบริษัท ชาคริตถูกปลดออกจากตำแหน่ง และทรัพย์สินของเขาถูกยึดคืน ชีวิตของเขาพังทลาย คีรินเดินเข้ามาหานิชาในห้องทำงาน CEO เขายิ้มด้วยความชื่นชม ผมไม่เคยเจอใครที่น่าทึ่งเท่าคุณเลย ยินดีด้วยนะครับ คุณนิชา แววตาของคีรินเต็มไปด้วยความเคารพ และเสน่หาที่ลึกซึ้งยิ่งกว่าเดิม นิชารับคำชมด้วยรอยยิ้มเล็กน้อย ผมหวังว่าเราจะมีโอกาสได้ร่วมงานกันอีกนะครับ แน่นอนค่ะ เกมเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นค่ะคุณคีริน นิชาเดินไปที่หน้าต่างสำนักงาน CEO ที่มองเห็นทิวทัศน์เมืองยามค่ำคืน เธอสวมสร้อยคอประจำตระกูลที่เปล่งประกาย สัญลักษณ์แห่งอำนาจและความจริง ในอีกห้องหนึ่งที่มืดมิด เงาปริศนากำลังจ้องมองนิชาจากระยะไกล เงาปริศนายิ้มอย่างน่าขนลุก แต่เกมที่แท้จริงเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น เสียงกระซิบนั้นทิ้งความลึกลับและอันตรายที่รอคอยนิชาในอนาคต